เป็นลูกที่เราพลัดพรากจากแม่มาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วแม่เราจน เนื่องจากว่าแม่เราจนแล้วเนี่ย แม่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงหรือว่ารักษาบุตรชายคนนี้ได้ก็เลยพอดีมีพ่อเลี้ยงคนหนึ่งที่เขามีลูกไม่ได้อะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ลูกชายก็เลยมาขอเด็กคนนี้ไปเลี้ยงแล้วก็เห็นว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยก็คือพ่อเลี้ยงอีสานนะครับก็พ่อเลี้ยงเขาชื่อพ่อเลี้ยงวิทย์ ก็จะนำเด็กคนนี้มาเลี้ยงแล้วก็รักเหมือนลูกจริงๆจนเขาเป็นคนที่ เติบโตขึ้นมายังมีชีวิตอยู่ได้เพราะว่า เงินของพ่อเลี้ยงที่มีมหาศาลอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นเด็กที่ถูกตามใจถูก spoil เสมอเพราะว่าเป็นคนที่เป็นโรคหัวใจถ้าเกิดมีอะไรขัดใจมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็จะแบบ โชกจะตายให้ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าพอเราถูกดูแล spoil มาก็เลยกลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจขี้เหวี่ยงขี้รำคาญขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยครับแต่เป็นคนดีนะฮะไม่ได้มีอะไรมากคือมีแค่เรื่องนี้ ซึ่งมาจากการเลี้ยงดูเท่านั้นส่วนอีกคนหนึ่งรุทนี่ก็พลัดพรากจากน้องตั้งแต่เด็กแล้วไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีฝาแฝด หลังจากนั้นอยู่กับแม่ที่แม่ฮ่องสอนอยู่กับแม่ที่ทางเหนือแล้วก็ ที่บ้านเนี่ยทำสวนดอกไม้ทำเป็นไร่ดอกไม้เป็นอะไรเงี้ยครับเป็นเกี่ยวกับเกษตรอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เป็นนักเรียนนอก คือได้ทุนไปเรียนนอกจบทางด้านเกษตรกลับมาช่วยดูแลแปลงอะไรอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นคนอบอุ่นเป็นคนที่เป็นผู้ชายค่อนข้างโรแมนติกอบอุ่นแล้วก็แต่ก็มีความเป็นผู้ชายแบบ tough แล้วก็ รักครอบครัวอบอุ่นครับผมก็เป็นสอง character ที่แตกต่างกันมากๆ